สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองปายเบอร์สุภูสุขคนนะคะ กลับมาพบมาพอกันอีกคือเก่าเนาะที่ช่องสาวิตรีพารวย ก่อนอื่นนะคะ พี่น้องเฮาลองเฮาก็มาสรุปเลขเนาะพี่น้องเนาะ เลข หวยของงวดวันที่สิบหก มีนานะคะว่าออกอีหยังเนาะเลขที่ออกของวันที่สิบหกมีนากะ หนึ่งแปดหกเจ็ดเจ็ดห้าพี่น้องหนึ่งแปดหกเจ็ดเจ็ดห้างวดวันที่สิบหกมีนาเนาะ ของเฮากะหลุดไปพี่น้องเนาะบ่เข้าเนาะบ่เข้าทั้งเด่นแล้วก็ตัวเน้นก็บ่เข้านะคะส่วนเลขวิ่งนะคะพี่น้องส่วนเลขวิ่งเข้าหกพี่น้อง เข้าหก เนาะ เลขวิ่งของแอดฝนเข้าหกพี่น้อง เข้าหกนะเข้าหกตัวเดียว นะคะนอกนั้นหลุดนะคะนอกนั้นหลุดหมดเลยก็ต้องขออภัย พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเพื่อนๆทุกท่านนะคะที่มาหยิบยกเอาไปเป็นแนวทางนะคะต้องขออภัยนะคะที่เลขหลุดไปในงวดที่แล้วเนาะพี่น้องเนาะก็บ่ว่ากันเนาะ เลขการคำนวณนะคะพี่น้องมีเข้ามีหลุดนะคะพี่น้องนะคะมีเข้ามีหลุดนะคะบ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ มาตามต่อพี่น้อง เนาะมาตามต่องวดนี้ ลาวพัฒนานะคะ ลาวพัฒนา วันที่ สิบแปด หกห้า ลาวพัฒนาวันที่สิบแปด หกห้าเนาะ ของแอดนะคะ ของแอดนะคะตัวเด่นของแอดแอดได้ หก สี่ นะคะ แอดได้หกสี่นะคะ วิ่งลูดนะคะ วิ่งรูดนะคะวิ่งรูดหกสี่พี่น้อง มักตัวใด เอาตัวนั้นไปนะพี่น้องเนาะมักตัวใดหลุดตัวนั้นเนาะมักตัวใดมักหกก็หยิบหกไปหลุดมักสี่ก็หยิบสี่ไปหลุดหกกับเก้าพี่น้อง หกกับเก้าตัวเดียวกันนะคะหกเท่ากับเก้า นะคะ หกกับเก้าตัวเดียวกันเด้อพี่น้องเด้อ ของแอดฝนแอดฝนจะหลุด หกนะคะ หกสอง หกสาม หกสี่นะคะ หกห้า หกเก้า เนาะ แอดฝนมัก หกนะคะแอดฝนมักแอดฝน รูดไปที่หกนะพี่น้องแต่ว่าสี่กระเด็นนะพี่น้องผู้ใดมักสี่เอาสี่ไปโหลดนะคะสี่กระเด็นนะคะเด่นของของแอดฝนมีสี่และหกนะคะ สี่และหกนะคะ ส่วนตัวกัน ตัวกันของแอดฝนนะคะ ตัวกันนะคะแอดฝนจะให้เป็น สี่นะคะ แอดฝนจะให้เป็นสี่นะคะ แล้วก็ เจ็ดสาม นะพี่น้อง เลขกันของแอดฝนจะเป็น สี่เจ็ด สี่หนึ่ง สี่ห้า แล้วก็เจ็ดสาม ให้เจ็ดมาตัวหนึ่งเนาะเพราะว่าเจ็ดก็มีอยู่ในเลขประกบของเรานะคะ และแอดฝนสีเน้นให้พี่น้อง แอดฝนจะเน้น ตัวที่มักที่สุดเลยพี่น้อง มักหลาย มักที่สุดมักหลายนะพี่น้องก็จะประมาณนี้ นะคะ จะประมาณนี้นะคะตัวที่ แอดฝนเน้นให้นะคะ จะประมาณจะมีทั้งหมดสี่คู่นะคะมีทั้งหมดสี่คู่นะคะส่วนเลขกันแอดฝนก็จะเน้นตัวนี้นะคะ เน้นสี่เจ็ดให้เนาะ สี่เจ็ดไปหนึ่งตัว นะคะอันนี้คือ ความน่าจะมานะคะความน่าจะมามากที่สุดแอดกะเน้นให้นะคะแต่ว่าถ้า พี่น้องท่านใดบ่มักตัวที่แอดเน้นให้นะคะสามารถหยิบจับเอาตัวที่มักไปได้เลยนะคะพี่น้องนะคะ ส่วนเลขวิ่งนะคะ เลขวิ่ง เลขวิ่งของแอดฝนนะคะ ก็จะ มี เก้า นะคะ เลขวิ่งของแอดฝนจะมีเก้า มีสอง หก สี่ แปดนะคะ เก้า สอง หก สี่ แปดนะคะ เก้า สอง หก สี่ แปดนี่คือเลขวิ่งนะคะ นะคะ พี่น้องท่านใดมีเลขดับแม่นๆนะคะเอามาตัดเอาเลขวิ่งของเขาไปได้เลยนะคะ อันนี้ถือว่าแม่นนะคะยังบ่เคยหลุดนะคะ ยังบ่เคยหลุดสักงวดนะคะ ไปกลับนะคะ ไปกลับเด้อพี่น้อง ซื้อหวยไปกลับนะคะไปกลับทุกครั้งนะคะพี่น้องจ้ากะซ้ำนี่ละพี่น้องเนาะที่แอดฝนนำมาฝากเป็นแนวทางกันเนาะพี่น้องเนาะ มักชอบตัวใดกะหยิบจับเอาไปเป็นแนวทางเด้อจ้าเด้อ นะ เลขนะคะทุกอย่างจากการคำนวณนะคะทุกอย่างมาจากการคำนวณเลขมีเข้ามีหลุดนะคะโปรดใช้วิจารณญาณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งนะคะพี่น้องคะ นะคะสุดท้ายนี้กะขอให้พี่น้อง ทุกท่านนะคะที่เข้ามาชมคลิปของแอดฝนนะคะขอให้พี่น้องทุกท่านที่เข้ามาชม คลิปของแอดฝนนะคะให้ ลำลำรวยๆนะคะหยิบจับตัวใดก็ให้เป็นเงินเป็นทองให้ปังๆมันๆกันทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะขอให้ถูกหวยบนล่างเด้อพี่น้องเด้อเบิดหนี้เบิดสินนะคะพี่น้อง ลำลำรวยๆปังๆกันทุกผู้ทุกคนเด้อจ้าเด้อ คลิปนี้ก็สิลากันไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะพ้อกันคลิปหน้านะคะอย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้แอดเด้อจ้าเด้อให้แอดได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปออกมาให้พี่น้องได้รับชมกันอีกเนาะคลิปนี้ก็สิลากันไปก่อนเด้อจ้าพี่น้องจ้าสวัสดีจ้า